ป๊าป๊าทำไมปลาถึงหายใจในน้ำได้คะ
ก็เพราะปลาใช้เหงือกหายใจในน้ำได้ไงลูก
แล้วทำไมคนเราถึงหายใจในน้ำไม่ได้ล่ะคะ ในเมื่อเราก็มีเหงือก
คนละเหงือกค่ะ อุ้ย คนละอย่างกันเลย
ป๊าป๊าป๊าทำไมเราต้องทาครีมกันแดดด้วยคะ
เพราะครีมกันแดดช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดไงลูก
แสดงว่าป๊าไม่ทาใช่ไหมเนี่ย ดำเชียว
โอ้ เพิ่งดำวันนี้แหละค่ะ แดดมันแรง พี่นาวพี่นาวทำไมนกถึงบินได้คะ
เพราะนกมีปีกและกระดูกที่เบาไงป๊าป๊า
แล้วทำไมคนเราถึงไม่มีปีกบ้างเนาะ
ถ้าคนมีปีก เราคงไม่มีสนามบินไงคะป๊าป๊า
ไม่น่าเลยเนาะป๊าป๊าไม่น่าถามเลย